โอเคครับสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับพบกับช่องเด็กชายเล็ก Channel นะครับตอนนี้ก็จะมาเล่นเรียวมะ ในตำแหน่ง offlane นะครับ โอเคฝั่งเราก็จะมี Tails Nas UA Max แล้วก็เรียวมะเราแล้วก็ Butterfly นะครับส่วนฝั่งตรงข้ามก็จะมี Aya Julens แล้วก็ Chelis Tara และ Smooth Brush ตอนนี้เราก็เจอมูหลาดนะครับทุกคนชนเลยกันมาแล้วเราก็จัดไปเลย มาดิเชดดิเชดดิใครสองก่อนมาดิ พอตี creep ก่อนตีแทงอ้าวฆ่าได้นะโอเคมูหลาด flicker ถ้าเมื่อกี้มัน flicker นะผม flicker แล้วก็หนึ่งดึบดับตายปาด ดึบเจ็บเจ็บโอเคเราน่าจะได้ไอตัวเจ้าไอตัวแล้วก็ไม่รู้เนี่ย น่าจะเก็บได้ชิวแล้ว โอเคซึ่งแล้วคุณดาวนะ นาทีที่1นะฮะสกอร์2-1เนาะเรานำนะโอเค แทง หวัดดีมูลาดไปแล้วอ้าวจะตายโอ้ยถ้ามี ulti นะยังไงก็เรียบร้อยบอกเลยโดนผมเรียบร้อยอยู่ดี อ้าวโผล่ว่าหลังป้อมไม่ดีนะเฮ้ยแน่แน่แน่กด skill 2โอเคเราเคลียร์ creep พอนะปึ๊บออกโอเค เราไปเล่นตรงกลางกันดีกว่า โอเคมูลาดมันน่าจะกลับบ้านแล้วเราไปเล่นตรงกลางช่วยเพื่อนดีกว่าดูเหมือนว่า จะมีประเด็นนะ หรือเปล่าโอเคเราได้มาตรงนี้เราก็ได้โซน มังกรก่อนนะโอเคเราเก็บ object ดีกว่า อ้าวมูลาเนอะปาแทงอ่ะ โอ้โห พ่อหนุ่มเสียงไห้พ่อหนุ่มเสียงไห้ โอ้ชินเตดูโอเค ตะกี้เจ็บๆแบบจุกๆไปดิมูลาดโอเค เราขึ้นไปเล่นตรงกลางดีกว่าทุกคนตอนนี้ก็ โอ้บัตเตอร์ไฟเราทำไมดูเดือดจังอ่ะ ทำไมทีมดูเดือดจังอ่ะโอเคเราขอเคลียร์คลิปก่อนมูลาดโอเคอยู่ตรงกลางเราเคลียร์สบาย มาดักมันดีกว่าหวังว่านายจะมานะโอเคนาทีที่4นะฮะ4-3นะครับโอเคตัดเลือดหลังป้อมตัดเลือดหลังป้อมไม่ได้เอาปาด โอเคถอยดีกว่าจ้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 าโอ้มูลาด Dimension Slash โอเค เราไปเล่นตรงกลางดีกว่าอุ้ยแล้วแม็กไปชนไงโอ้ยแล้วนัวเนียจัดเลยอ่ะอ้าวแล้วมูลาดแล้วมูตลาดโดนดักเงากลับไหมไม่กลับนายจะตุยเย่ได้สไลด์ดึ๊บปึ๊บปาดแทง ตายดิโอ้ยบาสเราเอาเรื่องจัดอ่ะ โอเคตีป้อมตีป้อมตีป้อมหวังว่าจะตีทันอีกนิดนึงคิดก็จะตุยเย่แล้วตีป้อมไม่ทัน กลับไป เลนของเราดีกว่าเราน่าจะได้เลนตรงนี้เนาะเพราะว่ามูลาตุยเย่สมูเด้ไป โอเค เราน่าจะได้ตีป้อมตรงนี้โอ้แล้วคลิปชนเร็วคลิปมึงไม่เข้าบ้านนะโอ้ยมึงแค่อีกก้าวเดียวมึงก็เข้าบ้านแล้วโอเคปาดโอเคไม่เป็นไรโอเคแทง นั่นไงไม่ได้ตีบ้านเลยอะมูลาดมาวันดีเลยเพราะคลิปมึงตัวเดียวเลย what the fuck เชียนรีวิว มาเคลียร์คลิปด้วยเอาแทงก่อนไม่ต้องมาตะขับตะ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  ไม่ต้องเลยมูลาดอ้าวแล้วแม็กกูชนไงแม็กกูชนไงกูเตรียมตัวบวกเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยแล้วเพื่อนได้ไหมโอ้โหแม่งกลับเงาอ่ะฮาลาลาปาก โอ้ฉันขอโทษด้วยนะเจ้าแม็ก ที่ฉันไม่ได้เข้าไปในให้อภัยฉันด้วยนะ ตุเลนดื้อป่าแทง ฮึจุบฟิกเกอร์ปะ โอเคถือว่าเรายังขาด damage ไปอีกนิดนึงในการ burst มันสตุเย่โอเค ผมจะแทงอ๋อไม่ไปแล้วไม่เล่นแล้วโอเคตี dark ได้ไหมไม่ตีเพราะว่าเพื่อน อะไรเล่าหูยแล้วเทียรีอาญาแล้วเกาะหัวอยู่ อ้าวแล้วดักคือไม่มีใครเห็นนะจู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 ไม่มีใครเห็นนะโอเค ปัด เคลียร์ creep โอเคสวยงาม หน้าที่เราไม่มีอะไรมากเลยแค่เคลียร์ creep เคลียร์เลนโอเคเพื่อน shutdown ชาลาชาลาแค่ชาลาไม่ใช่นั่นดากันบอกดื้อเพื่อแทง ตายหมดเลย ตายหมดแล้วยูเอกกูเก็บหมดเลยสไลด์เราไปเล่นกับมูลาดดีกว่าเฮ้ดื้อปาดแทงอ่ะ โอเคฟิกเกอร์ไม่งั้นมึงไม่โดนกูทิมอีกทีหนึ่งมึงตุยเย่บอกแค่นี้แหละ โอเคงั้นเรามาเคลียร์ creep กันเลยโอเคได้ Broken Spear แล้วเราไปตีป้อมกลางกันดีกว่า แล้ว creep มาพอดีไงแล้วปาดแล้วก็ตี แปะแปะแปะทาร่ามาทาร่าเคชลาปาปาปึ๊บตึ๊บตับโอเคกูแทงใครก็ไม่รู้ ไม่มีใครเห็นโอ้แล้วปาดโอเคติด immune มูลาดโอเคเราไปตีข้างล่างดีกว่า โอ้แล้วมากันเยอะเลยโอ้โหแล้วแม่งยิงกูเลยอ่ะใจเย็นเพื่อนโอ้ตับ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 โอเคไม่โดนเราสักนิดโอเควับกลับบ้านดีกว่าจิ้ว
กูโดนเกลียน
โอ้ยแล้วอาญามาไงอ้าวแล้วดึบสองดึบปาดแทง โอเคแทงมูลาดไม่โดนอีกแล้ว โอ้ย อ้าวตุนเล็กโอเคเราไปเคลียร์ข้างบนดีกว่า โอเคแล้วบัตเตอร์ไฟเราจัดการตูดเล็กได้ เอาละปาดแทงคลิปก่อนนะ ปาดโอเคปล่อยแม่งไปเถอะเราน่าจะสู้มันไม่ได้เพราะว่ามันถึกเกินไป แถมตัดเลือดก็ไม่มีปาดแทงขอเล่นด้วยนะการปึ๊บเอาไปครึ่งหลอดนะแทงไม่ต้องไปไหนมึงอ่ะไม่ต้องไปโอเคเราเคลียร์คลิปตรงนี้ดีกว่าปาด โอเคดึบปึ๊บดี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 โอเค อุ้ยอุ้ยบัสอย่าโยนนะบัสนี่บัสโซนี่บัสโซนี่อย่าเพิ่งโยนใจเย็นโอเค อ้าวป่าแตก ตายโอ้แทงมาดิมึงจะเอาหรือเปล่าล่ะโอเค ตุ่นเล็กมันจัดการเรามันจะจัดการเราอะ โอเคคลิปกลาง มันจะชนแล้วเราเอาอยู่เราจะได้ รีบไปรีบจบกัน โอเค แค่ทุกคน ตีได้ดีกว่า นาทีที่9ทุกคนสกอร์ก็18-8นะ คิวมันดูเดือดจัด โอเคได้โอมิอามาทุกคน โอ้ยแล้วมูลาดใจเย็นนะมูลาดอ้าวผมฆ่าคุณได้นะจิ๊กจิ๊ก โอเคกันให้เพื่อนกันไม่ทันปาดทาร่าเคทาร่าดึบปึ๊บโอเคตุเย่ ตาย อายาบอกโอ้ยมึงทิ้งกลางทางนี้ได้ไงไม่ใช่ทาร่าตูมันไม่ใช่แผ่นก่อนทุกคนที่มันจะโกงได้อะ แล้วโอเคจุกคิงยูเอแล้วจุกคิงแล้วก็ปาดตีหรือมูลาดตัวเดียวน่าได้จบอยู่โอเคตุเย่หมดโอเคน่าจะจบแล้วทุกคน โอเคตานี้ชิลแล้วทุกคนสวยๆฮะ ปาดปึ๊บปั๊บโอเคโชว์ skill แล้วก็ไม่รู้กูแล้วก็แทงลมไปอีกทีหนึ่งโอเค victory ฮะ สวยงามครับเพื่อนที่ช่วยกันเล่นนะครับ โอเค victory ตอนนี้ก็จะเป็นกดCOV นะฮะ แต่ผมได้ offlane ผมอยากเล่นป่ามากกว่า นี่ก็มานี่เลยบวก30บวกทำตัวอะไรเนี่ย โอเค MVP ก็เจ้า UA นะมาดูกันทำไมกูมันถึงบวก30เนี่ยกูก็ได้ที่2นะเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรทุกคนโอเคเทมก็ประมาณนี้เลยส่วนรายละเอียดก็ประมาณนี้เลยครับถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปใหม่ๆนะครับบ๊ายบายจิ้ว